แม่ไปกันนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะลูกนะ <laughs> คนจะโดนทิ้ง โอเคชมความรอหน่อยแล้วเราอะขามอยู่ไหน
โอ
พี่ยัง้ไม่อยากกลับเลย <laughs> พี่ยังไม่อยากกลับเลยค่ะมา
เมื่อกี้จะเล่นในเสือน้อยซะแล้วเกือบแล้ว พ่อเกือบหัวทิ่มเลย
พ่อเกือบหัวทิ่มเลยพ่อก็เลยทิ่มหัวลูกก่อนใช่ไหม
เออ
<laughs> ที่รีสอร์ทเรารับเลี้ยงเสือน้อยนะคะ น้องเสือน้อย สมาชิกใหม่นะคะ สองตัวนี้ยังไม่เคยเจอน้องเลยนะเนี่ย ยังไม่เคยพามาเจอกัน เพราะว่ากลัวจะขย้ำน้อง <laughs> น้องตัวเล็กอยู่
เสือน้อยก็วิ่งเข้าใส่
วิ่งเข้าใส่
ตาย หัวทิ่มตาย อยากให้พี่ตูมกระโดดนะฮะ
ดึงกระโดดนะพ่อ ความวุ่นวายของครอบครัวเราวันนี้นะครับ พรุ่งนี้พามาหาพ่ออีก วันนี้ไปเป็นนอนกับน้าก่อน
ดูหน้ามันเนี่ยดูหน้ามันเนี่ย เหนื่อยไหมดูดิ เดี๋ยวไปลิ้นห้อยเลยตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
<laughs> นู่นตัวนู่นสงบเสงี่ยมอยู่ด้านหลังนู่นพ่อมาพ่อมาแม่
สบตาหน่อยมาสบตาหน่อยดิ
<laughs> แม่รู้เปล่าพ่อมาพี่ต้องทำตัวยังไงพี่ต้องทำตัวเรียบร้อยอาขามโผล่หน้ามาหน่อย
โอ้ช
มะขาม
อบทำตัวมีพิรุธนี่
เหนือ <laughs> ตลอด
นี่ดูหน้าน้องนี่ลิ้นห้อยจะตายแล้วนี่ฮะ ดูนี่แกล้งตาย
แกล้งตายเลย
ฮะ หน้าเหมือนหมีควายอย่างเงี้ยตัวหนูก็เหมือนหมีควายนี่ พี่ตูมเหรอ
มันร้อนนะมันเหนื่อยพ่อ
ขามานี่มา
ถามหาพ่อก่อน
นี่มาอันนี้เลย ออกกล้องหน่อยไหม ทำตัวเรียบร้อยเกินไปแล้ว
<laughs> ทำตัวมีพิรุธ
เออ
ปกติไม่ใช่ขามแบบนี้นะ พ่อมาทำไมทำตัวแบบนี้
แง้ม แง้มไปหลายรอบเลย นี่น้องตูมอยู่เป็นจุ๊บตูมนี่ก่อนจุ๊บตูมนี่ก่อนนี่จุ๊บขาป่ะ
อย่านะตอน ช่วงนี้เป็นหมาขี้น้อยใจนะพ่อนะ ห้ามรัก ห้ามรักผิงเข้าใจปะ
ดูพี่ตูมทำไมอยู่เป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย
ก็มันอย่างเงี้ยพ่ออย่างนี้
ชื่นใจตูม เฮ้ย โอ้ยฉาจนหลัง เอ้ย
นั่นโนสนโนแคร์เด้อ
ตูมแล้วก็
เห็นไหมไม่เห็นหน้าเลยอะ
น่ารักสุดๆ
อยู่กับพ่อเขาอยู่เป็นนะครับ ว้าว
โอ้โห
มาขามามาเร็วมา ออกมาจ้าลูก
ไม่เข้ากล้องเลย
ไม่เข้ากล้องเลย พอละ
จุ๊บตูมเลย
วันนี้พี่พอละพี่ได้เข้ากล้องเยอะแล้ว
ตูมยิ้มแฉ่งเลยดูสิ พี่ตูมยิ้มแฉ่งเลยนี่
มันเย็นนะพ่อ ถามขออยู่เงียบๆนิ่งๆดีกว่า พ่อจะจุ๊บคนเดียวพ่อจะจุ๊บคนเดียว
ขามา อะไรมา
เออรักพ่อ เออรักพ่อแกล้งน้องแกล้งค่ะรักเขาหน่อยเขาอุตส่าห์มาหาเร็ว ทำหน้าที่หน่อยค่ะเขาอุตส่าห์มาหา
น้ำลายเต็มเลยเนี่ย
เออโอ้ตายหมดแน่
น้ำลายเต็มเลยพี่ตูมฮะ น้ำลายหนูเยอะอย่างนี้นี่ มีเสือน้อยเกือบตายแล้วนะ เสือน้อยเกือบตายแล้วนี่ โอ้เจอหมีสองตัวกระโดดใส่นี่ อ๋อนี่หัวแทบขวิดเลยนี่
ทิม
ฮะหัวทิ่มเลยนะ โอ้ เจ้านึกว่าตัวเองเป็นหมาน้อยอ่ะฮะ หมาน้อยบ่นี่ มันหมีควายชัดๆนี่ฮะ ฮะ ดู อันนี้ก็เหมือนแมวน้ำเหมือนกันนะโอ้โห นี่เหมือนแมวน้ำไหม ดูดิโอ้ย
พ่ออย่าว่าพี่นะ
บางมุมก็เหมือนแรคคูนนะเนี่ยดูดิ หนูลิ้นห้อยแล้ว อ๋อ ลิ้นห้อยลิ้นห้อย ลิ้นห้อย นี่ไหมพี่ขาม โอ้แขนเป็นรอยมาเลยนี่
เออ เนี่ยแผลเต็มตัว
พี่ขามานี่มา
ลูกชายทำร้ายทั้งนั้นเลย
เหนื่อยแล้วลูกชายจะหลับแล้ว
เหนื่อยแล้วพ่อพอ
ดูสภาพหน้าก่อนนี่
โอ้ดูมะขามดิดูโอ้พ่อหันไปดู
อ๋อมาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
พี่อยู่นี่ไงพี่อยู่นี่ไงพ่อ
จุ๊บก่อนมา
เนี่ยพี่อยู่ใกล้ๆพ่อนี่แหละ
พี่ขามา
ทำหน้าที่อยู่
พี่ขามาจุ๊บก่อน เนาะ โอ้ยมา
เออรักพ่อนะรักพ่อรักพ่อ รักพ่อเสมอแหละเออ <laughs> พ่อนานๆมาทีก็ได้นะไม่ต้องมาทีนะมาทีอ่ะเข้าใจเปล่า 4-5 เดือนปีนึงปีละครั้งก็ได้ <laughs> พี่ทำตัวไม่ถูกเลยจะตื่นเต้นดีใจหรืออะไรดี <laughs> ดูจากหน้าตูมสิ แม่รีบไปส่งพี่เลยนะพี่ร้อนพี่อยากไปนอนห้องแอร์แช่แอร์ฉ่ำๆ วันนี้ร้อนมากเลย
ดูแล้วจะเหนื่อยวิ่ง
เหนื่อยเล่นเยอะ
เล่นเยอะนะ
ก่อนมาก็เล่นแล้วไงวิ่งแล้วมีความสุขกับการวิ่ง
เล่นจนค่ำเลย
เล่นจนค่ำเลยเราอ่ะ ปุ๊กปิ๊ก on tour วันเนี้ย <laughs> แก๊งปุ๊กปิ๊ก on tour
หลับเลย
เอาแอร์เย็นอันนี้
อืม
ตัวร้อน แอร์เย็นๆหน่อยแอร์เย็นๆหน่อยนะฮะ
หลับแล้ว
แต่โอ้ย มันเย็นดีนะแม่นะ
อ๋อ
พ่อรู้หรือเปล่าพ่อมาแย่งที่พี่นะ <laughs> นอกจากพ่อจะทำตัวอ้วนเหมือนพี่แล้วยังมาแย่งที่พี่นั่งอีก
อืม อืม ตัวหลังก็จะดูเซ็งๆหน่อย
จริงๆไม่มะขามยอมน้องตลอดมะขามให้น้องนั่งหน้าตลอด
โอ้ย
ตั้งแต่มีมะตูมมะขามก็ไม่นั่งหน้าอีกเลย เพราะว่ายอมน้องเสียสละพี่ชายผู้แสนดีเป็นอย่างนี้นี่แหละใช่ไหมขาม พี่อย่าพูดเยอะเลย พี่รำคาญ ขามมาหาแม่หน่อยเร็ว ไม่น้อยใจใช่ไหมเราอ่ะไม่น้อยใจครับ แม่เข้าใจไหมเสียสละคืออะไร <laughs> แม่อย่าพูดเยอะเจ็บคอ
แต่ตัวเลขมันไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นครับไหนอ่ะ
อ๋อจะถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วโอ้ย อะไรตัวอะไรวะโผล่ด้านหลังได้ รับแอร์ทางนี้ลูก
เอ้ยรู้จะถึงบ้านแล้วอ๋อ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  อ๋อ อืมอืมตูมตูมตูม
ได้เดี๋ยวตัด เออ ค่ะ ค่ะพี่ขำอยู่ไหนเอ่ย พี่สาวพี่ไม่อยากโชว์ตัวแล้วแม่ พี่อยากนอน อ่ะถึงบ้านแล้วลงได้ เออ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น โอเค ไปถึงบ้านแล้วลุก โอ้โหถึงบ้านแล้วดูตัวนู้น โชว์มาถึงบ้านแล้วตัวนู้น ถึงบ้านแล้วครับโอเคทุกคน เข้าบ้านเข้าบ้านได้ เข้าบ้านได้ไง บ๊ายบายนะคะ
โอเคโอ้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 
ปุ๊กปิ๊ก on tour ค่ะ ความวุ่นวายของครอบครัวเราวันนี้พ่อมาหานะคะดีใจมากดูหน้าพี่ดีใจไหมดูครับค่ะมาทำหน้าดีครับ ดีใจไหมพ่อมาหาก็ดีใจมีดีใจอยู่นะแม่นะ <laughs> ดีใจอยู่นะดูหน้าก่อน เอ้ยป่ะขับเข้าบ้านให้น้ำมารับ บ๊ายบายนะคะทุกคน